Yeah. จะหลับจะนอนก็ปวดหัว จะขยับตัวก็ปวดขา จะออกไปหายุกยาก็ลำบาก จะหากได้รู้ว่าใกล้ตัวเกษตรในครัวสมุนไพรโรคภัยแบบไหนก็ไม่กลัว ขิงตะไคร้ใบกะเพราและหอมใหญ่ มะกรูดและมะนาวขมิ้นชันก็ดีนะ ใบยอมะขามมะเฟืองกระเจี๊ยบสมอไทย ยังมีอะไรอะไรอีกมากมายที่น่ารู้ เกษตรเรียนรู้ได้รอบตัว ยังมีเรื่องราวอีกมากมาย สุขภาพดีได้ด้วยเกษตร Great Health